สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Vision M Next นะครับ ในสเกล หนึ่งต่อสิบแปด เป็นโมเดลที่ผมหามาได้จากศูนย์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Thailand เลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เรา Open Box กันแล้วมาลุ้นกันว่าโมเดลคันนี้จะมีค่ายไหนผลิตให้นะครับ แพ็กเกจก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ คือมีโครงพลาสติกมาให้ แล้วก็อยู่ในกล่องกระดาษที่มีพลาสติกใส ตัวโมเดลก็จะวางบนฐานพลาสติกที่มีแบชโลโก้ของรุ่นแปะมาให้นะครับ ตัวรถทำจากโลหะนะครับ มีน้ำหนักค่อนข้างดีทีเดียว สีของโมเดลเนี่ยช่วงที่เป็นสีบรอนซ์จะมีเมทัลลิกนะครับ เป็นสีด้าน แต่ช่วงที่เป็นสีส้มเนี่ยก็จะเป็นสีด้านเลย รวมถึงความแหวกแนวล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยก็จะเป็นคนละสีกันด้วยนะครับ และบนตัวถังของโมเดลเนี่ยก็ยังมีวัสดุแบบที่สาม คือเป็นเหมือนผิวคาร์บอนนะครับ สีเทามีเกล็ดเนี่ยอยู่ที่ชายล่างของตัวรถรอบคันเลยครับ รถโมเดลถูกยึดกับฐานพลาสติกด้วยสกรูน็อตสี่ตัวนะฮะ แต่ในส่วนของฐานพลาสติกนั้นไม่ได้มีลวดลายอะไรมาให้เรานะครับ เป็นสีดำ ล้อรถของโมเดลจะเป็นกระทะพลาสติก ส่วนยางนั้นเป็นยางจริงนะครับ ลวดลายของกระทะล้อก็สวยงามตามต้นฉบับรถคันจริงเลยครับผม เสียดายที่ลูกเล่นของโมเดลคันนี้จะมีแค่ล้อสามารถเลี้ยวซ้ายขวาได้ ส่วนประตูหรือว่าฝากระโปรงหน้าและหลังเนี่ยไม่สามารถเปิดปิดได้นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Vision M Next คันจริงนะครับ จะเป็นรถ พี เอช อี วี หรือ Plug-in Hybrid ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าช่วยส่งกำลัง สอง ตัว เสริมกำลังให้กับล้อคู่หน้าและคู่หลังนะครับ โดยเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์สันดาป ทำให้มีแรงม้าสูงสุดรวมอยู่ที่ หกร้อย แรงม้า สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง สาม วินาทีนะครับ และความเร็วสูงสุดก็ได้ถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย ภายในของโมเดลก็ทำรายละเอียดออกมาได้ดีมากเลยนะครับ ใกล้เคียงกับรถจริงมาก ซึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู พยายามใช้วัสดุที่รักธรรมชาตินะฮะ จะมีเพียงมือจับประตูและพวงมาลัยที่เป็นวัสดุที่ทำจากหนัง ซึ่งเราก็จะเห็นได้ภายในโมเดลเช่นกันครับ ลูกเล่นของโมเดลคันนี้ก็คือสามารถหมุนล้อขยับซ้ายขวาได้ ซึ่งพวงมาลัยภายในของโมเดลก็จะหมุนตามไปด้วยนะครับ ทำให้ดูสมจริงดีขึ้นมากเลยฮะ ภายนอกลวดลายของล้อแม็กที่ไม่เหมือนกันก็ดูสวยดีนะครับ กระจังหน้าไตคู่อันเป็นเอกลักษณ์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันจริงเนี่ยจะสามารถเรืองแสงและโปร่งใสมองเห็นช่องดักลมภายในได้นะครับ แต่ของรถโมเดลเนี่ยจะทำเป็นสกรีนลวดลายมาให้แทนครับ ไฟหน้าเป็นพลาสติกใสมีลวดลายดงโคม ที่เด่นก็จะเป็นไฟด้านท้ายนะครับ ตามแบบของรถจริงมีโลโก้ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่ด้านใน ใต้ท้องรถค่อนข้างเรียบนะครับ ก็จะเห็นลวดลายของคาร์บอนไฟเบอร์เป็นส่วนใหญ่ และเราก็ได้เห็นแบรนด์ผู้ผลิตโมเดลคันนี้นะครับ ซึ่งไม่ค่อยคุ้นหูผมเท่าไหร่นะฮะ นั่นก็คือ NZG Model เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงระดับ worldwide ของประเทศเยอรมันเลยครับ ครับและนอกจากนี้เอกลักษณ์ที่มีเค้าโครงมาจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ แปด ก็คือประตูเปิดแบบปีกนก ซึ่งน่าเสียดายที่โมเดลไม่ได้ทำลูกเล่นส่วนนี้มาให้นะครับ ผมก็เลยนำภาพการเปิดประตูแบบปีกนกสวยๆมาฝากครับ โมเดลคันนี้ก็ถือว่าเป็น concept car ที่น่าสะสมอีกคันหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ